สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยู่ตอนนี้อยู่กับอ้วนนะคะ
แล้วก็หนูนาค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่หนูนา
ก็อยู่สนามกีฬาเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ที่นี่ก็เป็นสนามกีฬาแห่งใหม่นะคะ ที่เพิ่งเปิดขึ้นได้ไม่นานมานี้ค่ะ
มีสนามอะไรบ้างคะ
ที่นี่ไม่ได้มีแค่สนามบาส ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบาสเนาะ แล้วมันจะมีสนามฟุตบอล ฟุตบอลใหญ่ ฟุตซอล มีหลายสนามเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเต้นแอโรบิกค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่นี่นะคะก็มีทุกวัยนะคะ ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่นะคะ มาร่วมออกกำลังกายนะคะ
มีมีมีสาวๆสวยๆด้วยเนาะ
มีหนุ่มๆด้วย
อืม ด้วย ผู้สูงวัยก็มีค่ะสำหรับใครที่ไม่กล้าเล่นนะคะ มานั่งดูได้เนาะพี่หนูนา
ค่ะ แล้วก็ใครที่รักสุขภาพชอบออกกำลังกาย อยากให้มาลองที่นี่เลยเพราะว่าใหม่หมดทุกอย่างนะคะทำดีมาก
มาลองนะ อุปกรณ์ดีมากเยี่ยมมากพื้นดีมากค่ะ แต่ล้มก็เจ็บค่ะ ค่ะ เนาะก็เดี๋ยวตอนนี้เราสองคนขอตัวไปเล่นบาสต่อดีกว่าไปออกกำลังกายนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
Fire, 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 fire. This is a This is a real herbalist thing. Give them something dirty. This is a real herbalist thing. Give them something dirty. This is a real herbalist thing. Fire, fire, fire.